สวัสดีครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้จะมา พาใช้งานเบื้องต้นนะสำหรับ หน่วยงานที่ได้รับเครื่องไปแล้วนะครับหรือว่า องค์กรหรือว่าบริษัทไหนที่ได้รับเครื่องไปแล้วนะครับวิธีการใช้งานตัว TalkPod N58 นะครับแบบง่ายที่สุดเลยนะครับแบบง่ายที่สุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่ม ออกจาก เริ่มแรกเลยนะครับผม ออกจากเริ่มแรกเลยนะครับตั้งแต่ปิดเครื่องเนาะ ตอนนี้ผมได้เปิดเครื่องไว้แล้วโอเค นะครับ เริ่มแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกไปถึงนะครับใส่แบตเตอรี่นะครับเอาจากตรงแรกๆเลยนะครับใส่แบตเตอรี่เนี่ย ใส่ซิมนะครับวิธีการใส่ซิมให้ใส่ช่องนี้นะครับช่องเล็กนะครับมันจะเป็น 4G นะครับ ก็ถาดเหล็กตรงนี้ให้เราดันถอยหลังมานะครับดันถอยหลังมาแล้วก็ง้างมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาซิมวางลงไปนะครับซิมเล็กนะครับ วางลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาถาดตัวนี้กบลงไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับดันกลับขึ้นมาแบบนี้ ปุ๊บนะครับให้มันล็อกนะครับ ซิมล็อกอะไรเสร็จแล้วเราก็เอาฝาหลังปิดนะครับฝาหลังตัวนี้ผมไม่ได้ขึ้นมาด้วยนะครับ ฝาหลังปิดแล้วก็ตัวนี้ก็ ตัว แบตเตอรี่ก็ใส่จากด้านบนไปอย่างนี้นะครับใส่จากด้านบนขึ้นไปแล้วก็กดลง นะครับ คลิปด้านล่างมันจะล็อกแบบนี้นะครับล็อกเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ใส่สายอากาศอะไรเรียบร้อยนะครับก็เปิดเครื่อง นะครับเปิดเครื่องนะครับตัวนี้ผมจะลองให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ นะครับ มาเร็วเดี๋ยวรอดูเครื่องขึ้น รันเครื่องขึ้นมานิดนึงนะครับรอประมาณ1นาทีนะครับไม่น่าจะถึงนะ รอดูประมาณนี้นะครับ เปิดก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ สักพักหนึ่งนะครับในการรันเครื่อง ครับตัวนี้คือรันเครื่องขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ โอเคทีนี้พอเครื่องรันขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ มันจะค้นหาซิมตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมนะผมใช้ Wi-Fi อยู่นะครับสังเกตด้านหน้าจอทางขวามือ นะมันขึ้น Wi-Fi อยู่นะผมต่อ Wi-Fi อยู่เพราะผมไม่ได้เอาซิมมาใส่ นะทีนี้ลูกค้าให้กด PT ไป1ครั้งนะครับปึ๊กแล้วก็ตัวนี้ก็ปึ๊กโอเคแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในการใช้งานนะครับนี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ขึ้นมาแล้วรันขึ้นมาแล้วตัวนี้ถ้ามันแสดงตัวนี้ขึ้นมานะครับไม่ต้องกดอะไรนะครับไม่ต้องกดอะไรเลยให้กดออกหน้าจอไปเฉยๆนะครับให้กดหน้าจอขึ้นมาเฉยๆนะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าจอมันอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยให้ลูกค้ากดไปที่ Channel นะครับ Channel คือตรงนี้นะครับ กดไปที่ Channel นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็กดไปที่ Channel ตัวนี้ก็ต้องทีละเครื่องเลยกดไปที่ Channel เสร็จปุ๊บอย่างของลูกค้าท่านนี้นะครับหน่วยงานของท่านมี2ช่องนะครับ ท่านอาจจะเป็นช่อง2นี้เอาไว้คุยส่วนตัวหรือถ้ามันมีมากกว่า2เครื่องท่านก็อาจจะนัดใครมาคุยช่อง2ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่เป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับช่อง1ก็เป็นช่องงานอย่างเงี้ยนะครับแล้วกดเข้าไปเลยเลือกช่อง1นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับเลือกช่อง1ให้เหมือนกันเสร็จแล้วจากนั้นให้ลูกค้ากดที่รูปตัวคนเนี่ยนะครับ1ครั้งนะครับเนี่ยครับให้เป็นหน้าจอแบบนี้นะ หนึ่งครั้งนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อท่านก็จะใช้งานแล้ว ทีนี้ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ1จุดจุดนึงเนี่ย1ครั้งปุ๊บ แล้วกดจุดนี้1ครั้งโอเคครับทีนี้ท่านก็อยู่ ในห้องนี้แล้วโดยที่ว่าไม่ต้องไปหมุนอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ หมุนแค่ปรับลดเพิ่มเสียงแค่นั้นนะครับผมทีนี้ก็กด PT พูดได้เลยเหมือนวิทยุสื่อสารทั่วไปเดี๋ยวผมจะลองกดเครื่องนี้เข้าดูนะ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ1 2 3 4 5
เห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตอบกดตอบกลับก็เหมือนกับวิทยุนะครับ กดก็ให้มันดังให้สัญญาณมันดังเคลียร์ก่อนนะครับ ค่อยพูดนะครับแบบนี้นะ เราก็พูดนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
เราก็พูดนะครับทดสอบ1 2 3 4 5
เนี่ยแบบนี้นะครับผมวิธีการใช้งานเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนช่องอะไรแล้วนะครับ เราก็อยู่อย่างนี้ช่องอย่างนี้ก็คุยกันได้เลยนะครับผม คุยกันได้เลยเวลาเรากดเนี่ยสังเกตไฟแดงนะครับ แล้วก็สัญญาณเตือนนะครับพอเรากดปุ๊บมันดังตุ๊ดๆนะครับเราก็ค่อยพูดนะครับ ค่อยพูดนะเทค1 2 3 4
2 3 4
เนี่ยแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ากดปุ๊บแล้วพูดเลยนะครับ
1 2 3 4 5
แบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยว คำแรกของเรามันจะหายนะครับเรากดแช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ
นะครับ
เราสังเกตฟังที่เสียงเลยนะครับ เสียงเตือนนะครับ พอเรากดไปปุ๊บจะมีเสียงเตือนถ้าเสียงเตือนเงียบลงเราถึงพูดนะครับ เนี่ย1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ผมง่ายๆนะครับ ผมเวลาเราปิดนะครับ ปิดก็เหมือนเดิมนะครับ ปิดเราก็ปิดเครื่องไปเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ หมุนลูกบิดปิดไปเลยแบบนี้นะครับ นี่คือปิดเครื่องนะครับ นี่คือปิดเครื่อง นะฮะเวลาเราใช้งานนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ เหมือนเดิมครับ เปิดเครื่องเอาไปชาร์จแบตนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จปิดเครื่องแล้วก็ไปชาร์จแบตพอเราจะใช้งานต่อไปเราไม่ต้องมาใส่แบตไม่ต้องอะไรละนะครับเราก็เปิดเครื่องอย่างเดียวหมุนเปิด นะครับ หมุนเปิดนะครับ แต่ขั้นตอนตอนแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวลาเลือกช่องเราต้องเลือกช่องเลือกอะไรก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราต้องมาเลือกช่องเลือกอะไรก่อนนะครับ รอให้มัน ล็อกอินเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้นะครับในใช้ระบบ ต่อไปนะครับ ผมก็คือมาเลือกช่องแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเวลาเราเปิดเข้าไปก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ผมรอจนกว่าเครื่องมันจะรันขึ้นมานะครับ ผมรอบที่2นะเดี๋ยวผมจะลองทวนให้ใหม่นะครับ ผมในคลิปนี้เพื่อที่จะ ง่ายขึ้นนะครับ นะเนี่ยรอบางทีมันก็จะรันขึ้นมาเองนะครับ บางทีถ้าเรารอสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวตัว Zello มันจะรันขึ้นมาเองแต่ถ้ามันไม่รันขึ้นมาเองเราก็กด PT นะครับผมอย่างตอนเนี้ยคือบางทีบางคนก็คือกด PT ได้เลยนะครับ กด PT ได้เลยก็ได้นะครับ ก็คือถ้าขึ้นมาหน้าจอลักษณะพร้อมแบบนี้คือกด PT ได้เลยก็ได้ไม่ต้องรอ นะครับผมเพราะว่าถ้ารอให้ตัว Zello มันรันขึ้นมาเองเนี่ยบางทีมันก็ค่อนข้างที่จะ รอนานทั้งนิดนึงเพราะว่ากว่าระบบมันจะเซตอะไรของมันเสร็จเรียบร้อยเสร็จมันถึงจะรันตัว Zello ให้ นะผมก็คือบางทีถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือกดสามารถที่กดได้เลยนะครับ แต่ว่าตามจริงเราก็รอมันก่อนนะครับเนี่ยครับมันขึ้นมาละ นะครับ มันขึ้นมาละเราก็กด PT ได้เลย นะครับกด PT ได้เลยแล้วก็ให้ตัวหน้า Zello เนี่ยมันเด้งขึ้นมานะครับเนี่ยครับกดปุ๊บเดี๋ยว Zello จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอย่างตัวนี้กดมันเด้งขึ้นมาแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับกดออกได้เลยแล้วก็กด PT ครั้งหนึ่ง นะครับถ้ามันเด้งออกไปหน้าหลักให้เรากด PT เลยนะครับกด P 1ครั้งเนี่ยตรงนี้เรามากดข้างบนก็ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็มาเลือก Channel เนี่ยครับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลือก Channel ทั้ง2ตัวมันจะมี2 Channel นะครับก็เลือก Channel 1เลือก Channel 1แล้วกดที่รูปด้านบนกลมๆสีเทาๆเนี่ยนะครับตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ปุ๊บให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับกดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดหน้าจอนะครับปิดหน้าจอปิดหน้าจอนะครับ ที่ผมให้ปิดหน้าจอเพราะมันจะได้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็ เวลา ป้องกันเวลามือเราไปโดนหน้าจอแล้วมันคีย์มันลั่นออกไปเองอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันก็ป้องกันได้นะครับทีนี้เราก็กด PT พูดได้เลย แบบนี้นะครับ1 2 3 4 5เวลาเรากดส่งออกไปนะครับมันก็จะมีสีแดง นะครับเวลาสัญญาณเข้ามามันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะเวลาสัญญาณเข้า ตัวที่ส่งจะเป็นสีแดงนะครับตัวที่รับจะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ
สีแดงครับตัว
เวลาพูดก็ พูดเอาปากไปใกล้ๆเครื่องสักประมาณ 3-4 เซนนะครับประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ละนะครับไม่ต้องไปเอาไป ห่างเอาไปไม่ต้องไปจ่อปากมากนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะแตก นะครับโอเคนะครับผมสำหรับการใช้งานเบื้องต้นอันนี้ก็คือง่ายๆก็คือทำตามที่ผมบอกเลยนะครับแล้วแบตเตอรี่มันก็จะใช้ได้นานขึ้นเพราะว่าหน้าจอเราไม่ได้เปิดใช้ นะครับเราจะกดพูดแค่นั้นเอง นะครับ แค่นี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ ติดปัญหาอะไรก็โทรกลับเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ